จิ้งจอกเฒ่า สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หุ้นใหญ่เขียว จิ้งจอกเฒ่า มีกำลังใจมากขึ้น เมื่อหุ้นตัวใหญ่ หลายตัว มีแรงซื้อเข้ามานับว่าเป็นสัญญาณที่ดี อย่างน้อยก็ทำให้หุ้นตัวกลาง ตัวเล็ก กลับมาสร้างสีสันให้กับตลาดหุ้นอีกครั้ง เอส เอ เอ เอ็ม ติดเครื่องวิ่ง เกมหุ้น เอส เอ เอ เอ็ม ถูกปลุกแล้ว ราคาติดเครื่องวิ่ง วันนี้มีแถลงข่าว เอส เอ เอ เอ็ม ขยายอาณาจักรรับยุคดิจิทัล เข้าลงทุนในธุรกิจพัฒนาโครงการงานระบบ หรือ เอส ไอ ผนึกกำลังบริษัท มันติ อินโนเวชั่น เอนจิเนียริ่ง จำกัด หรือ เอ็ม ไอ อี ดันกำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เติบโตก้าวกระโดด ที พี แอล แรง จิ้งจอกเฒ่าเห็นความแรงของหุ้น ที พี แอล ครั้งนี้บอกได้เลย ชวนติดตามด้วยหุ้น ที พี แอล หายตัวไปจากกระดานเก็งกำไร นานมากโขจริงๆ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม